สวัสดีครับ มาพบกับ ISUZU MU เซเว่น สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ ขับสอง ปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทได้นะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปี รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ เป็นสีเทานะฮะ ป้ายทะเบียนเลขนี้ไม่ได้ให้นะ เดี๋ยวสลับออก รถก็สภาพเดิมๆนะ พร้อมใช้งานครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สามพันซีซี เกียร์ออโต้ รุ่นขับสอง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ ไฟตัดหมอก ไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียม สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะ วี จี เอส เทอร์โบ ยางดอกยังล้นๆนะ ใช้งานได้อีกยาวๆ สีสันสวยงามรอบคันครับ เครื่องยนต์ก็ปกติอะ ไม่มีไอ ไม่มีพ่นนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆฮะ เพจเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับ สีสันและขัดให้เงาเงาฉ่ำๆเลยนะฮะ ซื้อไปครับใช้งานได้เลยครับ สภาพพร้อมใช้ ฝาท้ายเดิมๆครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ เม็ดอาร์คคมๆครับ อยู่ครบทุกจุด ภายในกว้างขวางนะฮะ ด้านหลังพอเอาเบาะแถวสามลงก็ยังใส่ของได้เยอะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ แผงประตูสวยๆฮะ พวงมาลัย แอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่นะฮะ จอ Android นะครับ เกียร์ออโต้ขับสอง เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ ตัดสีตัดด้ายแดงครับ ดูสปอร์ต ดูสปอร์ตหรูหราฮะ แนว X Series เบาะก็สภาพสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ เบาะแถวสามก็สวยเรียบร้อยครับ มีจอเพดานนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ วิทยุ Android จอเพดานก็แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง แอร์แบ็กคู่นะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ แถวสนามบินดอนเมืองกรุงเทพครับ